สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในหน้าเว็บ AW8 นะครับ วันนี้เราก็จะมาปั่นสล็อตค่าย PP เกมใหม่นะครับว่า จะมีเกมไหนบ้างทุกคนเกมใหม่ ผมขอเล่นเป็นเกมม้านะครับทุกคน มาแล้วทุกคนวันนี้เรามากับทุน 2,000 นะทุกคน เราจะปรับเบสเป็นที่ 30 นะทุกคนมาเลยออโต้มาเลยครับทุกคน ไวๆมาไวจริงๆใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคน ทุน 2,000 เราจะสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่กันเชียว โอ้ กระตุกกระตุก โอเคมาแล้วทุกคน 8 20 12 13 15ยังไง free spin 15 รอบนะครับ คูณ2มา2ตัว ตอนนี้เราอยู่ที่238 บาท คูณ4 500แล้วทุกคน500มาแล้ว700ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ มาแล้วทุกคนคูณ2 4ตัวมา 1,600 แล้ว ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับทุกคน มาโอ้โหถึงกับแหลกถึงกับแหลก 3,000 เอาไปดี 3,000 แล้ว free spin อีกตั้ง3รอบนี่ 5,000 มาแล้วโอ้โหสุดจัดจริงๆมาดี ดอกนี้เท่าไหร่ดอกนี้800ต่อไปนี่ รอบเกือบสุดท้ายมารอบนี้ได้ที่ 686.40 รอบสุดท้ายของจริง นี่มาดิมาดิ500รวมทั้งหมดเป็น 7,170 บาทโอ้โห โอ้ผมขอพอแค่นี้ดีกว่าทุกคน ทุน 2,000 กำไร 6,702 บาทอยู่40ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคน ผมขอพอแค่นี้แล้วทุกคนวันนี้แบบได้เยอะมากๆสุดจัดไปเลย